One two three.
ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวกันหากได้นัก ขอจงหยุดพักสักก่อน อย่าใจร้าน ที่ไปโยไม่เข้าที หยุดเยี่ยงยักษ์ที่ทรมาน ที่ยักษ์จะตัดตะกี้ ทักที เดี๋ยวคนไป อย่าไปคิด ที่ยังเดิมให้บ้านปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ยึด ลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอแต่แข็งแรง รอยยิ้มของนักสู้
ร้องดังๆ
ฉันก็เคย เสียใจไม่น้อยเข้ามา ฉันก็ทำให้เพลงเมียนั้นว่าแค่แค่กว่าไม่ยอมพ่ายแพ้มัน